ค่ะ วันนี้จะมารีวิวนะคะ แชมพูอาบน้ำนะคะ Pet Heng นะคะ มาดูกันค่ะ อันนี้เป็นกลิ่นน้ำนมข้าวนะคะ วันนี้จะอาบให้น้อง Golden Retriever ค่ะ ขอดมกลิ่นก่อนนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ กลิ่นน้ำนมข้าว น้องนอนรอแล้วค่ะ น้องนอนรอแล้ว น้องนอนรอแล้วใช่ไหมลูก ขออนุญาตนะคะ อาบน้ำให้น้องนะคะ น้องนอนรออ่ะปรับกล้องนิดนึง โอเค อันนี้น่าจะเห็นชัดกว่า อาบน้ำให้น้อง หอมมากเลยค่ะดู หอมมาก หอมมากเลยหอมมาก กลิ่นหอมมากเลยค่ะ แนะนำนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นน้ำนมข้าวค่ะ หอมอ่อนๆ แล้วยิ่งอาบน้ำให้น้องโกลเด้นนะคะ เวลาพอตัวแห้งนะคะ เขาจะมีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ แล้วเนื้อครีมเข้มข้นมากเลยค่ะ ให้ดูพันค่ะ นี่ค่ะ ซึ่งน้องชอบมากค่ะ นี่ค่ะ ดีมากเลยค่ะ แนะนำนะคะ แนะนำนะคะ กลิ่นนี้นะคะ